วิดีโอนี้จะแสดงการเปรียบเทียบไฟล์ที่อยู่ในไฟล์ .zip ทั้งสองไฟล์นี้ว่ามีไฟล์ใดที่ข้อมูลไม่ตรงกัน วิธีง่ายๆโดยการใช้ Total Commander นี้ก็คือเปิดหน้าต่างทั้งสองหน้าต่างมายังโฟลเดอร์เดียวกัน หน้าต่างด้านซ้ายก็เปิดไปที่ไฟล์ .zip ไฟล์แรกก็คือ en หน้าต่างที่สองก็เปิดไปที่ en สอง .zip แล้วก็เปิดเข้าไปในโฟลเดอร์ en จากนั้นเราจะทำการเปรียบเทียบว่ามีไฟล์ไหนบ้างใน directory นี้หรือว่าใน directory ย่อยว่ามีแตกต่างกันก็คลิกไปที่ command แล้วก็คลิกไปที่ synchronize directory แล้วก็คลิก compare จากนั้นก็คลิกไปที่ปุ่มไม่เท่ากับตรงนี้ เราก็จะพบกับไฟล์ index พี เอช พี ซึ่งจะมีข้อมูลไม่ตรงกัน คือไฟล์เดียวกันแต่ว่ามีข้อมูลไม่เหมือนกัน หากเราต้องการจะดูว่าข้างในนั้นมันแตกต่างกันอย่างไรก็ทำง่ายๆ คือคลิกเมาส์ขวา แล้วก็ไปที่ compare left and right เราก็จะพบกับข้อมูลว่ามีแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็จะเห็นชัดแล้ว หากเราต้องการจะแก้ไขก็ง่ายๆเลย อยากลบบรรทัดนี้ทิ้งไปก็คลิกมาที่ทางด้านซ้าย แล้วก็เข้า edit mode จากนั้นก็คลิก copy left to right ก็จะเป็นการแก้ไขก็จะมีข้อมูลเหมือนกันแล้ว แล้วก็ปิดไป จากนั้นก็จะมีกรอบให้ตอบว่าจะบันทึกหรือไม่บันทึกหรือว่าจะยกเลิก ก็แล้วแต่ว่าเราจะดำเนินการอย่างไร นี่ก็เป็นตัวอย่างของการใช้ Total Commander ในการเปรียบเทียบข้อมูลที่อยู่ในไฟล์ .zip ว่ามีความแตกต่างหรือว่าเหมือนกันอย่างไร ช่วยให้เราสามารถค้นหาข้อผิดพลาดต่างๆ ที่อยู่ในไฟล์ได้อย่างรวดเร็ว